สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Abyssal Dungeon Tier 3 อันแรกนะครับ ก็คือ Oreha's Well นะครับ Dungeon นี้นะครับจะต่างจาก Dungeon อื่นตรงมี Normal กับ Hard นะครับ อัน Normal นะครับจะเข้าได้ตอน 1325 ทั้ง 2 อันนะครับ แต่ว่าเลเวลที่แนะนำจะเป็น 1340 ส่วน Hard นะครับจะเข้าได้ตอน 1370 ทั้งคู่เลยครับ Dungeon นี้นะครับถึงจะมี 2 ระดับนะ แต่เราจะลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเกียร์ใกล้ถึง 1370 แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ลง Hard ไปเลยนะครับ ของ Normal นะครับเราจะได้เหมือนสีฟ้านะครับ ก็คือ 1325 นะ ส่วนถ้าเกิดของ Hard นะครับ เราจะได้เป็นสีทองนะครับ เราจะเป็น Item Level 1370 อันเนี้ยเราต้องเอาของสีม่วงหรือสีฟ้ามา transfer ให้นะครับ ส่วน mechanic นะครับของทั้ง 2 ดันนะครับเหมือนกันเลย แต่แค่ของ Hard นะครับเลือดบอสจะมากกว่าและบอสก็จะตีแรงกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ dungeon แรกนะครับ Aira's Oculus บอสตัวแรกคือ Frenzied Cicerra บอสตัวนี้นะครับมีดีแค่ตีแรงเท่านั้น ผมแนะนำให้เราหลบทุกท่าเลยนะครับท่าตัวนี้หลบง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างช้า mechanic ของบอสนะครับคือจะจับผู้เล่นคนหนึ่งข้างหน้านะครับและอีก 3 คนเนี่ยต้องตีช่วยผู้เล่นคนนั้นออกมา บอสนะครับส่วนใหญ่จะใช้ mechanic หลังจากที่มันลุกขึ้นมาจากตอนที่ล้มนะครับประมาณเหลือเลือด 3 หลอด มันจะขึ้นมาทุบ 4 ทิศครับหลังจากที่มันทุบ 4 ทิศแล้วมันจะจับผู้เล่นคนหนึ่งข้างหน้านะครับให้ทีมเราคนใดคนหนึ่งรีบวิ่งไปให้มันจับนะครับถ้าไม่ให้มันจับหรือว่าตีไม่แตกนะครับเราทุกคนจะตายหมดตัวนี้นะครับเราสามารถตีมันได้ตายก่อนที่จะเล่น mechanic นะครับคือตอนที่ล้มแล้วตายไปเลยอย่างนี้นะแล้วก็จบแล้วครับสำหรับบอสตัวนี้ใน Hard Mode นะครับเราจะไม่สามารถตีบอสให้ตายก่อนใช้ mechanic ได้และถ้าเราตีบอสล้ม 2 รอบก่อนใช้ mechanic นะครับบอสมันจะตีแรงมากๆเลยเพราะมันจะมี buff 3 stack นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือทุกครั้งที่เราตีนะครับเราต้องยืนแช่พื้นม่วงนะเพราะเวลาเราอยู่ในพื้นม่วงเนี่ยเวลาเราตีนะครับ stagger มันจะไม่ลดนะครับหรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือหยุดตีแล้วรอบอสใช้ mechanic นะครับถ้าไม่ทำ2อย่างนี้นะครับบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่ยากมากๆครับตัวที่2นะครับชื่อ Lost Seto ตัวนี้นะบอสจะมี3 phase นะครับแล้วก็ท่าส่วนใหญ่จะคล้ายๆกับตอนที่เราเล่นเนื้อเรื่องเลย phase หนึ่งนะครับบอสก็แค่จะขยับเร็วแล้วก็โดดไปโดดมานะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ท่าที่ต้องระวังนะครับจะเป็นท่าที่มันเคาน์เตอร์ได้ ที่มันจะมีออร่าสีฟ้ารอบตัวแล้วมันจะวิ่งมาต่อยรัวๆนะครับท่านี้นะครับโดนทีเดียวส่วนใหญ่จะหลับไปเลยนะครับฉะนั้นพยายามหลบให้ได้นะ phase ที่2นะครับจะเท่าตอน 16 หลอดท่าจะเหมือน phase 1เลย แต่จะมีท่าที่ต้องระวังเพิ่มขึ้นประมาณ 3 ท่าครับท่าแรกนะครับบอสจะกระโดดไปบนลูกบอลและกลิ้งตามผู้เล่น 1 คนนะครับให้คนนั้นวิ่งออกนะครับท่าที่ 2 บอสจะล็อกทั้ง 4 คนนะครับและในจอเราจะมีกรอบรูปหัวใจขึ้นมาพอผ่านประมาณสัก 2 วิระเบิดจะเกิดใต้เท้าเรานะครับให้ทุกคนวิ่งออก ถ้าเรายังไม่ได้พุ่งไปนะครับเราวิ่งออกได้สบายเลย แต่ถ้าเราเผลอใช้ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องกดยานะครับท่าที่3นะครับจะจับผู้เล่น 3 คนใส่หัวใจนะครับแล้วต้องช่วยตีออกมา จะมีผู้เล่นคนเดียวที่รอดนะครับคนนั้นจะต้องตีเพื่อน 3 คนออกมาก่อนที่ระเบิดจะเกิดใต้เท้าเขาครับพอหลังจากระเบิดลูกแรกระเบิดแล้ว 1 คนที่ไม่โดนรอบแรกนะครับจะโดนหัวใจล็อกและอีก 3 คนต้องช่วยออกมาครับก่อนที่ระเบิดจะระเบิดนะส่วน mechanic ของ phase 2นะครับบอสจะโดดไปกลางห้องและจะมีระเบิดตกจากฟ้านะครับแล้วก็เกิดขึ้นมาจากพื้น ให้เราตีระเบิดที่พื้นนะครับและหลบจากบนฟ้าเอาแล้วก็พยายามยืนแยกกันนะครับถ้ายืนติดกันจะหลบค่อนข้างยาก phase 3นะครับจะมาตอน บอสเลือด 6 หลอด บอสจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ทุกท่ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใน phase เนี้ยครับมันเหมือนแข่งกับเวลา ฉะนั้นผมแนะนำให้เราเก็บ Awake นะครับมาลงตอนนี้ แล้วก็จบแล้วสำหรับดัน 1325 ครับ ดันที่2นะครับชื่อ Oreha Preveza นะครับ ดันนี้จะเข้าได้ตั้งแต่ 1325 เลยนะครับ แต่ผมยังแนะนำให้เข้าตอน 1340 อยู่ดีนะครับ ไม่งั้นเราจะตายง่ายมากและตีบอสติดบล็อกนะครับ บอสตัวแรกนะครับชื่อ Angry Moguro Captain นะครับ ตัวนี้เป็นบอสหนูนะครับท่าค่อนข้างหลบง่าย แต่ถ้าเราโดนนะครับก็แรงมากเช่นกัน สิ่งที่เราต้องรู้เป็นพิเศษนะครับคือเวลาบอสตัวนี้ทำ damage ใส่เราเนี่ยเราจะติด debuff นะครับถ้าติด debuff 3 stack นะครับเราจะโดนแช่แข็งเราต้องให้เพื่อนช่วยออกมานะครับเพราะมันจะมีระเบิดเวลาเกิดอยู่ใต้เท้าคนที่แข็ง สิ่งที่เราต้องจับตามองระหว่าง fight นะครับคือบอสจะเสกเสาออกมาเพื่อ buff damage ตัวเองหรือลด damage ที่โดนจากเรานะครับสิ่งที่เราควรทำคือรีบตีเสานะครับแต่คนที่ตีเสาแตกเนี่ยจะติด debuff นะครับและอาจจะโดนแช่แข็งนะก็ถ้าเราตีแตกและแข็งนะครับก็รีบ ping ตัวเองให้เพื่อนมาช่วยนะแต่ถ้าเราตีบอสเข้า mechanic ไปเลยนะครับตอนเลือดบอส 13 หลอดนะเสาจะหายไปเองนะครับถ้าเราตีแรงพอนะครับเราจะเลือกไม่ตีเสาก็ได้นะครับ mechanic ของบอสนะครับจะใช้ตอนเลือด 13 หลอดบอสจะเสกน้ำ barrier รอบตัวนะครับและทุกคนนะครับต้องเข้าไปอยู่ประชิดตัวบอสนะครับเพราะข้างนอกอ่ะจะมีไฟเผาหมดเลยพอหลังจากบอสไล่ barrier นะครับบอสจะใช้ประมาณ 2-3 ท่านะครับท่านี้จะเป็นสุ่มนะครับอาจจะเป็นท่าหมุนตัวเล็กนะครับวิ่งชนผู้เล่นคนหนึ่งหรือทุบใส่ผู้เล่นคนหนึ่งรัวๆก็ได้ครับหลังจากใช้ 2-3 ท่านี้แล้วอ่ะบอสนะครับจะคำรามและหมุนตัวใหญ่นะครับถ้ามีคนโดนหมุนตัวใหญ่นะครับบอสจะทุบพื้นนะครับและแรงมากๆแต่ถ้าไม่มีใครโดนท่าหมุนตัวนะครับบอสก็จะหมุนแค่ 2-3 วิแล้วก็หยุดครับมีวิธีแก้อยู่ 3 วิธีนะครับ1คือ time stop potion ครับที่กดแล้วจะหยุดแข็งตัวเอง2นะครับถ้ามี support นะให้กด skill awake ไปเลยนะครับเราจะไม่โดน damage เลยส่วน3นะครับถ้าไม่มีทั้ง potion และ support นะครับให้วิ่งออกไปแช่ไฟครับแล้วก็กดยาสู้นะนอกจากท่า mechanic นะครับอีกท่าที่ควรระวังก็คือบอสจะทุบอกตัวเองนะครับแล้วมันจะเคาน์เตอร์ทุบพื้นนะค่อนข้างแรงครับควรระวังไว้ส่วน mechanic อีกรอบนึงนะครับบอสจะให้เล่นตอน 5 หลอดครับแต่ทีเนี้ยมันจะไม่ใช่หมุนตัวแล้วหลังจากบอสใช้ 2-3 ท่านะครับบอสจะทุบเป็นพิซซ่านะมีช่องให้เราหลบนะครับไม่ต้องตกใจนะครับหลบง่ายมากนะครับแล้วก็หลังจากที่เล่น mechanic แล้วก็แค่ตีบอสตายแล้วก็จบแล้วครับบอสตัวที่2นะครับชื่อ Albion Consumed by Madness ครับบอสตัวนี้นะครับให้เราจำไว้ว่ามันจะมีบอสร่างแดงกับร่างเหลืองนะครับมันจะ RNG สุ่มนะทุกครั้งที่เราจะตีเกาะมันแตกนะครับมันจะเปลี่ยนสีแต่ถ้าเราตีไม่แตกนะครับบอสมันจะโกรธและจะกลายเป็นร่าง2ครับตัวนี้ผมจะพูดถึงแค่ mechanic หลักนะครับเพราะว่าถ้าปกตินะครับเราควรต้องหลบให้ได้หมดเลยนะครับและถ้ามันหลบค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะ mark บอกก่อนนะครับว่ามันจะลงตรงไหนแล้วก็ในระหว่างที่เราสู้กับบอสนะครับจะมีตัวตลกวิ่งไล่ชนผู้เล่นคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันระเบิดนะครับผู้เล่นที่อยู่ในวงจะมองไม่เห็นนะครับฉะนั้นถ้ามันเล็งคนไหนนะครับให้คนนั้นวิ่งหนีและคนอื่นตีนะครับร่างโมโหของสีเหลืองนะครับจะเริ่ม mechanic โดยการโดดขึ้นฟ้านะครับและให้เราวิ่งไปอยู่กลางห้อง พื้นที่รอบห้องจะโดนพายุพัดหมดเลย มันจะมี pattern บอกเร็วๆนะครับว่าบอสจะขนตรงไหนและให้เรารีบจำนะครับ พอผ่านประมาณ 3-4 วิเนี่ยเราต้องวิ่งจุดที่ปลอดภัยนะครับท่านี้หลบไม่ยากนะครับแต่ต้องตั้งสติดีๆนะร่างโมโหของสีแดงนะครับก็จะเริ่มด้วยการโดดขึ้นฟ้าเหมือนกันมันจะเสกลูกบอลกลมๆไล่ตามผู้เล่นนะครับทั้ง4คนเลย แล้วก็จะมีฟ้าผ่าใน map นะครับถ้าเราโดนฟ้าผ่าเนี่ยเราจะติด stun นะครับตอนเริ่ม mechanic นะครับทั้ง4คนควรอยู่แยกกันนะครับเพื่อที่บอลกับฟ้าผ่าจะได้ไม่เกิดใกล้กัน หลังจากนั้นประมาณ 3-4 วินะครับบอสจะเสก barrier กลางห้องนะครับให้ทั้ง4คนวิ่งเข้าไปใน barrier นะครับถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่ได้เข้าไปเนี่ยจะตายหมดเลยแต่เล่นทั้งหมด2รอบนะครับส่วน mechanic หลักของบอสเนี่ยมันจะข้ามไม่ได้นะครับบอสจะใช้ตอนเลือด12หลอดบอสจะโดดไปกลางห้องนะครับแล้วเสกพื้นแดง12วงรอบตัวแต่ละวงนะครับจะมีรูปดาวว่ามันเป็นกี่แฉกนะครับเราต้องยืนให้ตรงกับรูปเดียวที่เป็นของบอสนะครับวิธีดูนะครับของบอสจะมีบอลสีเหลืองอยู่ข้างหลังนะครับบอสจะบอกให้เรายืนในดาวกี่แฉกนะครับแล้วเราก็ต้องวิ่งไปจุดนั้นนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าบอสมี4แฉกข้างหลังนะครับเราก็ต้องไปอยู่ในวงแดงที่มี4แฉกนะครับเราต้องเล่นทั้งหมด3รอบนะสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับคืออาจจะมีมุมใดมุมหนึ่งมีคำตอบ2อันนะครับเช่นแบบ4แฉกเป็นคำตอบแต่4แฉกอยู่มุมเดียวกัน2อันนะบอสนี้เราควรยืน4มุมเหมือนเดิมครับแต่เราอาจจะต้อง ping ให้เพื่อนถ้าคำตอบ2อันอยู่ติดกันนะครับและเราก็ตีบอสให้ตายก็จบแล้วครับส่วนตัวนี้นะครับถ้าเป็น Hard Mode นะครับบอสจะเริ่มที่ร่าง2เลยนะเราจะไม่ได้ตีเกาะมันนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย